Bounds.
เอาเลยนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับนะเราอยู่ในเกม Last Day on Earth กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้อีเวนต์ใหม่ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเป็นอีเวนต์แห่งการล่านั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราไปดูอีเวนต์กันเลยนะครับผม อีเวนต์แห่งการล่ามันจะมาทุกซีมาเกือบทุกซีซั่นนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ สำหรับอีเวนต์นี้ผมก็ไม่ค่อยได้ทำเหมือนกันนะครับแต่ก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าทำอีเวนต์แห่งการล่าให้ดูหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับมันก็คือการจัดการซอมบี้ในแต่ละ map นะครับโดยเวลาของอีเวนต์มีประมาณ6วันนั่นเองนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเรากดเปิดอีเวนต์กันเลยนะครับผม โอเคนะครับผมนะสำหรับการเปิดอีเวนต์นะครับเรามาดูที่รางวัลนะครับนี่ก็คือรางวัลโดยรางวัลมันจะมีอยู่2แบบก็คือรางวัลที่ใช้กุญแจสีแดงในการเปิดและรางวัลที่ใช้กุญแจสีฟ้าในการเปิดนะครับนะส่วนรางวัลที่ใช้กุญแจสีแดงในการเปิดนะครับท่านผู้ชมมันจะเป็นของรางวัลที่แบบค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับผมแล้วก็ส่วนรางวัลที่ใช้กุญแจสีฟ้าในการเปิดก็จะเป็นของรางวัลทั่วไปนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูเป้าหมายนะครับสำหรับงานวันนี้นะครับจะมีตัวกัดเหม็นเน่านะครับฆ่า5ตัวนะครับที่สันเขาหินปูนเนาะแล้วก็ฆ่าเจ้าอ้วนกดที่หน้าผาหินปูนแล้วก็ฆ่าจอมบทขยี้ที่เจ้าแหลมหินปูนนะครับโดยเราจะ refresh ได้1ครั้งนะครับนะโดย refresh แบบฟรีๆนะครับนะส่วนครั้งต่อไปอาจจะใช้เหรียญในการ refresh นะครับผม ส่วนอื่นๆยังไม่มีอะไรเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะทำการไปลุยจัดการซอมบี้กันเลยนะครับโดยของที่ผมเตรียมไปก็เตรียมไปเยอะอยู่นะครับผมก็จะมีอาวุธระยะประชิดอยู่4อันแล้วก็ปืน1กระบอกแล้วก็ชุด1ชุดแล้วก็อาหารประมาณกองกว่านะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับไปยังแผนที่นะครับผม เดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์ไปดีกว่าเนาะ เอาละนะตอนนี้เราก็เข้ามาใน map กันแล้วนะครับโดยรูปแบบของ map จะเปลี่ยนไปตามประเภทของซอมบี้ที่เราเจอนะครับอันนี้ไม่ต้องตกใจไปนะครับถ้าใครไปเจอ map แปลกๆนะครับถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนาะก็จะตกใจก็จะรู้สึกแปลกๆหน่อยนะครับเวลาเราเข้ามาใน map แล้ว map มันเปลี่ยนไปนะครับอันนี้มันเป็นอีเวนต์นะครับเนาะว่าถ้าไปเจอซอมบี้ประเภทอื่นมันก็จะเปลี่ยนไปตามซอมบี้ประเภทนั้นนะครับ map นะรถนะครับมันจะมีไฟช็อตด้วยนะครับใน map ที่มีฝนตกแบบนี้นะครับดูนะฮะ เห็นไหมครับนะเห็นไหมเลือดเราลดนะครับเมื่อกี้เลือดผมลด15นะครับโดนไฟช็อตที่ซากรถนะครับเพราะงั้นก็ต้องระวังดีๆนะครับนะ โอเคสำหรับสันเขาหินปูนก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับท่านผู้ชมผมจะเคลียร์แค่ซอมบี้แล้วผมก็จะออกเลยนะส่วนซอมบี้ประเภทตัวเล็กตัวน้อยก็ปล่อยมันไปนะครับเดี๋ยวหาอีกหนึ่งตัวนะ เจอแล้วนะครับผมครบ5ตัวแล้วเนาะ โอเคเรียบร้อยแล้วครับสำหรับสันเขาหินปูนนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่หน้าผาหินปูนกันเลยแล้วเดี๋ยวขอตัดไปที่ตรงนู้นเลยนะครับ เอาละนะท่านผู้ชมสำหรับหน้าผาหินปูนนะครับเราก็จะเจอกับเจ้าอ้วนกรดนะครับเจ้าอ้วนกรดที่หน้าผาหินปูนเนาะแบบนี้ระวังดีๆนะครับนะมันจะมีกรดตามพื้นแบบนี้นะกรดอันนี้มันจะทำ damage ให้เราด้วยนะครับดูนะ สักครู่นะเห็นไหมครับว่าลด15เมื่อกี้นะ แบบพวกนี้มันจะน่ารำคาญหน่อยคือมันจะมีพวกตัวพ่นพิษออกมานะครับไอ ตั้งแต่ map หน้าผาหินปูนเป็นตั้งแต่ map หน้าผาหินปูนยอดแหลมหินปูนเนี่ยมันจะมีตัวพ่นพิษวิ่งออกมาด้วยมันจะค่อนข้างที่จะน่ารำคาญไอ้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะโอเคผมก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราจะหานะครับเจ้าอ้วนกรดก่อนนะมันจะมีทั้งหมด3ตัวนะครับส่วนตัวอื่นก็ปล่อยมันไปเลยนะไม่ต้องไปยุ่งกับมันเสียเวลาตีนะครับ เจ้าอ้วนกรดอยู่ไหนวะซอมบี้ที่เป็นซอมบี้ quest มันจะมี วงกลมสีเหลืองอ้อมตัวมันอยู่นะครับดูอย่างใน map เล็กนะครับในแผนที่เล็กก็ได้เนาะโอเคเดี๋ยวลุยกันเลยนะตัวนี้เลือดมันแค่40 240นะครับไม่ได้ยากเนาะ ระวังแค่มันใช้ skill ก็พอนะฮะ ซอมบี้แต่ละประเภทมันก็จะมี skill แตกต่างกันออกไปนะ โอเคนะฮะเสร็จไปแล้วนะครับ1ตัวนะตัวที่2อยู่นี่นะครับผม จัดการแค่ซอมบี้ quest ก็พอนะครับส่วนตัวอื่นก็ช่างหัวมันนะฮะ โอเคนะ อันนี้ตัวเล็กมันรู้ตัวนะครับเราก็ต้องจัดการตัวเล็กก่อนนะไม่งั้นจะเกะกะได้นะโอเค มันจะเป็นกระตุกกระตุกหน่อยนะท่านผู้ชมต้องขออภัยด้วยนะ โอเคครับผมเรียบร้อยนะครับตัวที่2นะ อีกตัวนึงนะครับตัวนี้นะตัวที่3 quest ไม่ได้ยากนะครับท่านผู้ชม quest ไม่ได้ยาก quest นี้ ผู้เล่นใหม่ก็ทำได้นะครับผมผู้เล่นใหม่ที่เป็นผู้เล่น ใหม่ๆก็มาทำได้นะครับสำหรับ quest พวกนี้เนาะ โอเคเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปที่ยอดแหลมหินปูนกันเลยเนาะ เอาเลยนะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ที่ยอดแหลมหินปูนนะครับเราจะเจอกับจอมบดขยี้นะครับสำหรับซอมบี้ประเภทพวกนี้นะครับผมจะขอถือปืนไว้นะผมคิดว่ามันน่าจะมี skill อะไรพิเศษด้วยแล้วก็น่าจะตีแรงด้วยมันก็ขอถือปืนไว้ดีกว่านะเจอพวกพ่นพิษอีกแล้วนะครับเดี๋ยวหลบก่อนเลยนะ โอเคนะครับไม่ได้ยากนะแต่รำคาญมันพ่นมากเลยเดี๋ยวเราหาซอมบี้ quest เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาปืนยิงมันเลยนะ อยู่ไหนว่านะครับใช้ปืนนะครับแนะนำให้ใช้ปืนนะฮะถ้าเจอซอมบี้พวกนี้จะปลอดภัยกว่านะ โอเคเจอแล้วเจอแล้วเห็นไหมครับผมจอมบดขยี้นะครับ โอ้เดี๋ยวเราจัดการตัวเล็กก่อนนะฮะจัดการเจ้าอ้วนก่อนนะ เดี๋ยวยิงเจ้าอ้วนเลยนะฮะยิงทิ้งเลย โอเคนะครับเลือด500นะครับมันน่าจะตีไม่แรงนะมันน่าจะตีแรงอยู่นะท่านผู้ชมนะ โอเคเดี๋ยวลองให้มันตีดูสักครั้งโอ้ตีเข้าทีละ10นะครับแต่เวลามันใช้ skill น่าจะโดนแรงอยู่นะโอเคก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับซอมบี้ quest ของ ยอดแหลมหินปูนเนาะ โอเคนะเดี๋ยวเรามาดูที่ไอ้นี่กันนะครับท่านผู้ชมนะ คงไม่มีซอมบี้วิ่งมาตีเราหรอกมั้งนะ เดี๋ยวมาดูที่การล่านะครับ เดี๋ยวเปิดรางวัลกันเลยนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเรามาดูที่รางวัลกันนะเห็นไหมครับผมพอเราทำภารกิจเสร็จแล้วเรากดเคลมนะครับนะส่วนรางวัลที่ล็อกอยู่นะครับมันจะอยู่ตรงไหนนะท่านผู้ชมนะมันจะอยู่ใน ตรงนี้นะครับผมนะไอ้นี่นะครับพรีเมียมนะเห็นไหมครับผมพรีเมียมสำหรับใครที่มาเล่นภารกิจนี้ครั้งแรกนะครับแล้วไม่เคย แล้วคิดจะเติมพรีเมียมแล้วรู้สึกว่ามันจะคุ้มหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมนะการเติมพรีเมียมมันจะอยู่ถาวรเลยนะครับเพราะว่าภารกิจนี้มันจะมาเรื่อยๆนะครับผมนะสำหรับการเติมพรีเมียมมันจะอยู่ถาวรเนาะเพราะงั้นก็ไม่ต้องกลัวนะครับอันนี้คือของรางวัลที่ผมค้างไว้ตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วนะผมยังไม่เคยเติมพรีเมียมของกิจกรรมนี้เลยนะครับเพราะผมมาไม่ค่อยได้ทำนะครับผมก็เลยไม่เติมนะก็เลยมีของรางวัลค้างไว้เยอะอยู่นะครับแล้วก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะเติมและเล่นกิจกรรมนี้บ่อยๆนะครับก็แนะนำให้เติมนะครับผมมันค่อนข้างที่จะคุ้มค่าอยู่นะส่วนการ reset นะครับผมนะใน 1 วันเราจะ reset ได้ 1 ครั้งนะครับผมส่วน reset ครั้งต่อไปมันจะใช้ 25 เหรียญทองนะครับนะถ้าใครมีเหรียญทองเยอะก็จะเล่นกิจกรรมนี้บ่อยๆอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับแต่เหรียญทองผมมีอยู่200กว่าเหรียญเองนะครับผมเพราะงั้นผมก็เล่นแค่วันละ2ครั้งก็พอเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมต่อไปกันเลยนะครับนะเดี๋ยวลืมดูว่ามันอยู่ ลืมดูว่ามันอยู่ไหนบ้างนะครับมันอยู่ที่สันเขาหินปูนนะครับตรงต้นสนแล้วก็ป่าต้นสนนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปทำ quest กันเลยนะครับนะออกจาก map นี้เลยครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ที่สันเขาหินปูนกันแล้วนะมันจะจัดการตัวโชคเลือดนะครับ5ตัวนั่นเองนะไม่ได้ยากนะครับสำหรับซอมบี้พวกนี้มันเป็นซอมบี้ ซอมบี้ตัวเล็กตัวน้อยนะครับนะไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับตอนแรกผมว่าจะไม่ทำแล้วนะครับผมนะสำหรับ quest นี้เพราะผมก็เคยทำคลิปไปแล้วเนาะแล้วก็อีเวนต์มันก็เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมนะก็ว่าจะไม่ทำแต่พอดีมีท่านผู้ชมมาคอมเมนต์บอกว่าพี่ทำให้ดูหน่อยนะครับอีเวนต์แห่งการล่านะครับโอเคครับเดี๋ยวจัดให้เลยนะท่านผู้ชมนะก็เลยมาทำให้ดูนะครับนะซึ่งมันก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมนะครับแต่ก็โอเคถือว่า ทำลง สนุกสนุกนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคเสร็จไปแล้วนะครับ3ตัวอีก2ตัวนะครับผม ตอนแรกว่าจะลงคลิปปล้นบ้านนะครับเดี๋ยวคลิปปล้นบ้านรอปล้นหลายๆหลังก่อนนะครับแล้วก็จะลงในคลิปเดียวเลยนะครับจะได้ดูหลายๆหลังนะครับดูความแตกต่างที่เราจะเจอในแต่ละหลังว่ามันจะต่างอะไรกันมากมายไหมเนาะก็เลยว่าจะเก็บไว้ลงทีเดียวนะครับสำหรับคลิปปล้นบ้านก็ทำไว้แล้วอยู่หลายคลิปอยู่นะครับสำหรับคลิปปล้นบ้านเดี๋ยวเรามาตัดลงทีเดียวเนาะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ไอ้นี่ก่อนนะครับเอาอีเวนต์นักล่าก่อนเนาะ ล่าซอมบี้นะครับ อยู่ไหนนะอีกตัวนึงอยู่ไหนอะ อีกตัวนึงหาไม่เจอนะครับท่านผู้ชมอยู่ไหนวะ ก็สำหรับซอมบี้ใน map ผมก็ปล่อยผ่านเลยนะ จะจัดการแค่ตัววิ่งไวก็พอละ โอเคนะ อยู่ไหนอะอีกตัวนึงก็หาไม่เจอนะครับผมเสียเวลาเลยนะเนี่ย ผมวิ่งหาอยู่นะ เสียเวลาเลยนะท่านผู้ชมนะหาไม่เจอนะครับผม อันนี้เสียงอาจจะเป็นเอื่อยๆหน่อยนะครับผมเพิ่งตื่นนอน ไม่ใช่หรอกเพิ่งตื่นนอนโอเคเจออีกแล้วนะครับหนึ่งตัวอยู่นี่เนาะ เดี๋ยวเรา โอ้มันหันมาตีตัวเฉยเลย โอเคเรียบร้อยครับผมนะสำหรับ แมปสันเขาหินปูนนะครับเดี๋ยวเราไปพุ่มต้นสนกันต่อเลยนะครับนะ โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ดงต้นสนกันแล้วนะครับท่านผู้ชมนะเราก็จะฆ่าตัวอ้วนฉุเน่านะครับผม3ตัวเนาะในดงต้นสนนะครับโอ้โหลักษณะไอ้ซอมบี้ตัวนี้ผมไม่ค่อยเจอนะ มันจะมี skill อะไรวะนะลืมเหมือนกันกระโดดทุบเหมือนเดิมนะครับผม ไม่ค่อยได้เจอนะครับสำหรับตัวนี้นะอันนี้ผมเกลียดตัวพ่นพิษมากเลยนะมันชอบมาวิ่งมาขัดจังหวะนะเสร็จไปแล้ว1ตัวนะครับนะเดี๋ยวเราไล่หาตัวต่อไปกันเลยเนาะ อีก2ตัวนะครับผม อยู่ไหนวะนะครับอยู่ไหนวะ พ่นพิษอีกแล้วนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวก่อนนะฮะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวก่อนนะ โอเคหาไม่เจอเลยแบบอยู่ไหนอีก2ตัวเนี่ย ตัวก็ไม่ได้เล็กนะตัวเท่าช้างเลย <laughs> ตัวเท่าช้างหาไม่เจอจบแล้วนะครับผม เจอแต่ซอมบี้ตัวเล็กๆนะ นี่นะครับอีกหนึ่งตัวนะมันน่าจะยืนชิดกันนะทำไมซอมบี้มันเยอะจังวะในแมปเนี่ย เนาะ โอเคนะครับผม ใช้ skill อีกแล้ว เรียบร้อยครับนะเสร็จไปแล้ว2ตัวนะอีกหนึ่งตัวอยู่ไหนวะ ก็จะมาอะไรเยอะแยะเนี่ยรู้สึกน่ารำคาญเลยเนี่ย อีกหนึ่งตัวอยู่ตรงไหนนะทำไมมันไม่ยืนชิดกันไว้นะอยู่แบบรักกันนะเกาะกลุ่มกันไว้จะได้ฆ่าทีเดียวนะ เนาะ ขี้เกียจวิ่งหาไม่ใช่อะไรหรอกไม่เจอนะครับเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้นะฮะ จัดการตัวเล็กก่อนนะโอ้โหมันจะมาอะไรตั้งนานเนี่ยตัวเล็กตัวน้อย <laughs> เข้าชัวร์เล่นไปบ่นไปนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปยัง ป่าต้นสนกันเลยนะครับนะนี่เราอยู่ที่ดงต้นสนอยู่นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปที่ป่าต้นสนกันเลยเนาะ เอาแล้วนะตอนนี้เราก็อยู่ที่ป่าต้นสนแล้วเนาะก็อยู่ที่ป่าต้นสนเราจะจัดการเจ้าอ้วน ผู้พองนะครับนะหนึ่งตัวนั่นเองนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเอาปืนยิงเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะไม่รู้ว่ามี skill อะไรเหมือนกันจำประเภทซอมบี้ไม่ได้อยู่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเยอะมากในเกม เจอแล้วนะครับมาแล้วมันน่าจะระเบิดตัวได้หรือเปล่าตัวนี้นะไม่แน่ใจนะครับผมโอ้โหแต่ตีแรงอยู่นะติดพิษด้วย ระวังหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคไม่ระเบิดตัวนะง่ายนะครับผมมันแค่ตีติดพิษแค่นั้นเองนะครับโอเคก็จบไปแล้วนะครับผมนะสำหรับ quest ของวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมของ การล่านั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะก็ ง่ายนะครับผู้เล่นใหม่ก็ทำได้นะครับสำหรับใครที่จะเติมแนะนำ ก็ไม่ได้เสียหลายไม่ได้เสียหายนะครับผมนะก็เติมก็ถ้าใครเล่นกิจกรรมนี้บ่อยมีเหรียญไว้เอาไว้ reset เยอะๆก็จะคุ้มค่าหน่อยนะครับแต่สำหรับผมก็ เดี๋ยวรอให้รางวัลมันเยอะกว่านี้ก่อนเดี๋ยวผมค่อยเติมนะครับเพราะกิจกรรมนี้มันจะมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับนะผมก็ไม่ค่อยได้รีบอะไรมากมายเนาะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับนะมาเป็นคลิปสั้นๆนะครับนะก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนะแล้วเจอกันครับผมนะก็สวัสดีครับผม
Bounds.